Gwen!
Huh?
I'm here to help!
Miles, you're not supposed to be here!
Oh, who's that? Hey, who's the new guy?
Hey, Pop.
หลังจากที่ไปดูมาแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะพูดเลย คือผมชอบ เรื่องงานภาพมากๆนะครับ เพราะว่า ได้ข่าวมาเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าทางค่ายนะครับเขาจะให้นักวาดนะครับถึง 3 คนเลยนะครับ ในการมาช่วยกันรังสรรค์แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ใครที่เข้าไปดูเนี่ย ถ้าได้สังเกตตัวภาพจริง ๆ แล้วอ่ะจะได้มองออกเลยว่าลายเส้นแต่ละลายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ การวาดลายเส้นนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนกับ คนทำคนละคนจริงๆนะ อันนี้คือผมชอบเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ ผมรู้สึกว่าเขาตีความตัวละครของไมล์ โมราเลสเนี่ย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไมล์ โมราเลสนี่นะครับ ใน comic นะครับ กับในแอนิเมชันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนในแอนิเมชันเนี่ยนะครับจะเป็นอีกเรื่องเนื้อเรื่องหนึ่งส่วนใน comic นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะผมบอกไว้ก่อนแล้วว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ผมชอบในการตีความของแอนิเมชัน ตัวอันนี้มากเลยนะครับ เพราะว่า ถามว่าทำไมเขานะครับเล่นเรื่องของการใช้ multiverse นะครับ ได้ดีมากแล้วก็ เขาโยงไปถึงเหมือนกับว่าเขาโยงไปหลาย ๆ ภาคได้เลยนะครับ ผมก็ดูภาคแรกเนี่ย ผมไม่ได้คิดเลยนะครับ ว่าไอ้แมงมุมตัวที่ 42 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวนั้น ตัวที่ 42 นะครับ ตัวนั้นอ่ะ มันมาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งอ่ะ คือผมดูภาคแรกอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้นึกถึงเรื่องตรงนั้นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเหมือนกันก็คือ ตัวละครของมิเกลโอฮาร่านะครับ หรือว่า Spider-Man 2099 นะครับ ตัวเนี้ย เขาจะมีความไม่เป็นไรอ่ะ ตัวนี้นะครับ <laughs> เขาจะมีความเป็นผู้นำที่สูงมากนะครับ ในเรื่องเนี่ยนะครับ มันจะมีฉากหนึ่งเขาอธิบายย้อนความไปว่า อันนี้ spoil นะครับ ขึ้นก่อนเลยนะครับ ว่าผมจะ spoil อันนี้นะ ไฟเป็นไร เขามีความเป็นผู้นำนะครับที่สูงมาก อันนี้ spoil นะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับ ในตัวแอนิเมชันนะครับเขา นะครับได้ทำการพูดให้กับไมล์ฟังนะครับว่า เขาอะ เคยข้าม multiverse ไปแล้ว แล้วก็ไปแก้ไขอดีตแล้วนะครับ เลยทำให้มันมีความยุ่งเหยิงนะครับ คือเหมือนกับว่าเขาอะเคยเจอมาแล้ว เขาพยายามที่ จะเตือนไมล์แล้ว แล้วก็อยากจะหยุดให้ multiverse ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่ทุกอย่างกำหนดไว้นะครับ ถามว่า ทำไมเขาถึง มีความเป็นผู้นำที่สูง ผมคิดว่านะครับ ในส่วนตัวนะ ผมดูมา ผมว่าเขาน่าจะไม่ได้ไปแค่ multiverse เดียว ผมคิดว่าเขาน่าจะไป หลายๆ multiverse และเขาอาจจะย้อนกลับไปแก้ไข บางอย่างได้แล้ว แต่บางอัน multiverse เขาอาจจะแก้ไม่ได้ครับ เขาเลยรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะแก้แล้วแต่เขาทำมันไม่ได้ เขาอาจจะแก้แล้วแต่มันได้แค่นั้นนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยเจอเนื้อเรื่องเจออะไรมาเยอะครับ เจออะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะ ส่วน ตัวละครอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเกลี่ยเนื้อมันเกลี่ยเรื่องได้ดีนะ มันเกลี่ย เรื่อง ปมตัวละครอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เกลี่ยได้ดีอันนี้ผมชอบนะครับ ผมชอบมาก เพราะว่า ตอนแรกผมจะไปดูหนังเรื่องนี้ผมจะไปดูแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ผมกังวลมากเลยก็คือ ผมรู้สึกว่าผมเห็นใน trailer แล้วว่าตัวละครมันเยอะมาก มันเยอะ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่เอา Spider-Man ทั้งหมดนะครับ มาที่จะ มาเล่าพร้อมกันทั้งหมดหรอก แต่ว่าเขาเกลี่ยตัวละครได้ดีนะครับ เกลี่ยบทเกลี่ยอะไรได้ดีนะครับ ผมบอก <laughs> จบแบบค้างคามาก จบแบบ ว่า แบบอยากดูต่อนะครับ แล้วก็ อันนี้ข้อเสียล่ะ ข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อเสียนะครับผมรู้สึกว่าบางช่วงบางตอนนะครับ หรือไม่รู้เป็นเพราะผมดูระบบแบบปกติหรือเปล่า บางช่วงบางตอนนะผมรู้สึกว่า มันมีความมืดไปนิดนึง แล้วก็ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจงานศิลป์นะครับ ไปดูเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าคุณจะงงมากเลยแบบว่า ทำไมบางฉากมันถึง มืดบางฉากมันถึงสว่างแบบสว่างไปเลย มืดไปเลย สว่างไปเลย อะไรแบบนี้ผมจะบอกเลยว่า เขาพยายามจะสื่อถึงอารมณ์ของตัวละครนะครับ คล้ายๆกับว่าตัวละครตัวนั้นอ่ะมันรู้สึกยังไงนะครับ ออร่าในความรู้สึกของเขาก็จะออกมาข้างๆครับ คืออารมณ์ประมาณนั้น มันเลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าข้างๆเนี่ยเอาง่ายๆเลยเหมือนกับว่าเราเศร้าอะครับ ทุกอย่างรอบๆตัวเรามันก็มืดมนไปหมดอะไรประมาณนี้ ถ้าคนที่อาจจะไม่ได้มองตรงจุดนั้นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแอนิเมชันทำไมมันถึงทำออกมาแล้วมันดู มืดๆจังดูแบบเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างมันอาจจะแบบทุกคนอาจจะงงไปหน่อยนะครับ ทีนี้เรื่องข้อเสียนะครับ ข้อเสียผมรู้สึกว่า ถ้าคนที่ ขี้ปวดหัว <laughs> ไปดูแอนิเมชันเรื่องนี้อาจจะมี เขาเรียกไง motion sickness นะครับ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันตัดไวไปนิดนึง ตัดชุบชับชุบชับอะแล้วแบบมันอาจจะไวไปนิดนึงนะครับ ส่วนคนที่ไม่เอาที่เล่นเกมพวก FPS หรืออะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่มีปัญหาแน่นอน ทุกอย่างเป็นปกติดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสนุกครับผม อันนี้นะครับผมจะบอกก็คือ เป็น Easter egg นะครับที่อยู่ใน Animation Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับผมก็หลายๆตัวนะครับเราจะได้เห็นนะครับทั้ง Spider-Man PS4 นะครับที่ Spider-Man ที่อยู่ในเกมนะครับแล้วก็ทั้ง เป็น Spider-Man คือ Andrew Garfield ทอมคูไอยทอมฮาร์ดี้แล้วมันมีไปโผล่ด้วยนะมันมีไปโผล่โลกของเวนอมด้วยนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากเห็นมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่า เวนอมนะครับภาคแรกกับภาค2นี่เฉยๆนะแต่ภาคแรกก็ทำมาออกมาก็สำหรับผมนะครับความคิดส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าภาค2นี่ไม่เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวกลับมาเรื่องของ ตัว Easter egg นะครับ เราได้เจอนะครับ ไอรอนนะครับไอรอนของ Miles Morales นะครับแต่เป็นใน Spider-Man Homecoming นะครับผม ใน Homecoming เนี่ยเราจะไม่ได้เจอกับตัวไม้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เจอกับตัวไม้นะครับแต่ว่าเราได้เจอกับ ตัวของ Iron นะครับมันจะมีฉากหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูนะครับฉากนั้นนะครับจะเป็นการเจอของไอรอนนะครับก็คือเขาเคยพูดไว้แล้วนะครับว่าเขาก็ไม่อยากให้มี อาวุธหรืออะไรเนี่ยแหละครับก็คือในนิวยอร์กนะครับซึ่งเขาก็กำลังพูดถึง Miles Morales นะครับผมในอีกจักรวาลหนึ่งซึ่งเป็นจักรวาลของภาพยนตร์นะครับอันนี้แล้วก็ที่ผมดูมาผมรู้สึกว่าที่ผมเจอมาอีกก็จะเป็น เขาจะมีการให้ดูนะครับว่า เรื่อง Spider-Man ของแต่ละคนของแต่ละจักรวาลของแต่ละ multiverse นะครับแต่ละตัวเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะครับทั้งทอมฮอลแลนด์ทั้ง Spider-Man ของทั้งโทมี่แบ็กไวนะครับผมทั้ง1 2 3คือเจอหมดเลยนะครับแล้วก็แต่แปลกผมไม่ได้เห็นของทอมฮอลแลนด์นะครับทอมฮอลแลนด์ไม่ได้มาปรากฏตัวแล้วหรือผมไม่เห็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครเห็นก็เม้นไว้ครับ คือผมบอกว่า มาที่ผมเห็นนะครับก็ประมาณนี้ก็จะมีนู่นนี่นั่นนะครับผมโหมันเยอะไปหมดเลยคือดูไม่ทันนะครับอิ่มเอมมากผมพูดตรงๆเลยว่าผมอยากจะไปซ้ำอีกสักรอบนะฮะ มาโอเคมาถึงช่วงที่ผมจะให้คะแนนแล้วนะครับก็ คะแนนนะครับ สำหรับ แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับประมาณ 8.5 ครับผมถามว่าหักอะไร ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเพลงยังไม่ฮิตเหมือนภาคแรกนะครับ ภาคแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าคือเพลงขึ้นนิดเดียวคือติดหูผมมากผมฟังเป็นปีนี่ทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่นะผมนั่งทำงานทำอะไรผมก็ยังฟังอยู่นะครับแต่ว่าภาคนี้ผมรู้สึกว่าเพลงไม่ได้นะครับเพลงมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะครับผมรู้สึกว่า ถ้าคนที่เข้ามาดูแล้วอาจจะไปเจอภาพที่มันสว่างบ้างดำบ้างอะไรแบบนี้ครับ คนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็จะไม่เข้าใจเขาและเขาก็จะไม่ get ไปเลยนะครับ จะทำให้มันรู้สึกว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่ใช่สำหรับคุณนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับโอเคแล้วผลทุกอย่างดีนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้ผมชอบมาก และเป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ผมแบบชอบจริงๆนะครับผมก็ 8.5 ครับสำหรับ Spider-Man Across the Spider-Verse ไปครับผม